กล้ามเนื้อขมวดคิ้วตัดออกได้ไหมโบท็อกจนเพลียแล้วหรือว่าโอ๊ยฉันดื้อโบท็อกกล้ามเนื้อขมวดคิ้วแบบเนี้ย <laughs> ทุกคนก็จะเจอกันบ่อยมากค่ะ ทีนี้ถามว่าเราตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วออกได้ไหม แล้วก็ตัดได้พร้อมกับการทำศัลยกรรมชนิดไหนบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ อันดับแรกก็คือกล้ามเนื้อขมวดคิ้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเส้นอย่างนี้เวลาที่เราขมวดคิ้วทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าการขมวดคิ้วนั้นนะมันแบบทำให้เราดูแก่แล้วถ้าเกิดว่ามันขมวดไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดร่องลึกคนส่วนใหญ่ก็จะมีไปโบท็อกล็อกเอาไว้ค่ะ ทีนี้บางคนก็ดื้อโบท็อกไปแล้ว หรือว่าบางคนก็ขมวดเยอะเกินไปจนมันกลายเป็นแบบนูนนูนเป็นลำสองเส้นแบบนี้เลยอ่ะอันนี้คือโบท็อกยังไงก็ยังเห็นรอยนูนอยู่ คนไข้ก็เลยถามมาเยอะมากค่ะว่าตัดทิ้งเลยได้ไหมไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยตัดได้ค่ะ ตัดได้ตอนไหนหนึ่งก็คือถ้าทำ Endotine คุณหมอก็สามารถไหนๆคุณหมอก็เจาะลงไปแล้วเนาะคุณหมอก็สามารถทำการตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วได้เลยพร้อมกับการทำ Endotine ค่ะ หรือว่าคนทำลดขนาดหน้าผาก ซึ่งก็จะเป็นแผลกรีดยาวตรงขอบหน้าผาก คุณหมอมีการเซาะลงไป อันนี้ก็สามารถทำตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วพร้อมกับการทำลดขนาดหน้าผากได้เลยค่ะผลลัพธ์อยู่นานไหม ในเมื่อเป็นการตัดกล้ามเนื้อผลลัพธ์อยู่นานกว่าโบท็อกเยอะมากแน่ๆค่ะ คือผลลัพธ์อยู่นานหลายปีหรือว่าเป็นสิบปีเลยนะคะ ในการตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้ว ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วเราก็ต้องอารมณ์ดีค่ะ เราก็ต้องไม่โกรธไม่ขมวดคิ้วอีกนะคะ พยายามไม่ขมวดคิ้วร่างกายจะได้ไม่สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ การตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วก็จะถือว่าเป็นผลลัพธ์เกือบถาวรเลยค่ะ